จังหวัดสระบุรีจัดพิธีมอบรางวัลคุณากร รางวัลครูยิ่งคุณ และรางวัลครูขวัญศิษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูผู้มีผลงานดีเด่นและสร้างคุณประโยชน์ต่อการศึกษา ซึ่งปีนี้จังหวัดสระบุรีมีครูสองท่าน ได้รับรางวัลจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีและวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี ที่ห้องประชุมพระพุทธฉายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่งนายเอกพรจุ้ยสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลคุณากร รางวัลครูยิ่งคุณ และรางวัลครูขวัญศิษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายสำริดไวเปีย ศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี และหัวหน้าส่วนงานราชการ คณะผู้บริหารสถานศึกษา ร่วมพิธี เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติครู ผู้มีผลงานดีเด่นและสร้างคุณประโยชน์ต่อการศึกษาซึ่งรูปแบบการจัดพิธีนั้นเป็นไปตามภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตามแนวทางที่มูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้กำหนดไว้
กราบเรียนท่านเอกพร จุ้ยสำราญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ผมสำริด ไวเพียร ศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี
ในส่วนของจังหวัดสระบุรีมีครูที่ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์จำนวนสองคน คือนายธนาพงษ์พรหมทัศน์อดีตครูอัตราจ้างโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี ปัจจุบันเป็นครูวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง นายอมรรัตน์ศรีหิน ครูวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี ซึ่งทั้งสองท่านกล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติและยินดี ที่ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์สร้างความภาคภูมิใจในชีวิตของการเป็นครู และเป็นแรงบันดาลใจในการทำหน้าที่ครู เพื่ออบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติพร้อมกันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรียังได้มอบรางวัลแก่คณะกรรมการคัดเลือกผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีระดับจังหวัดสองครั้งมีจำนวนสองรายคือนายสุริยันมิ่งขวัญผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่งและนางสาวกฤษไวยากรณ์ประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนของจังหวัดสระบุรี ทั้งนี้รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นรางวัลเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้ทุ่มเทเสียสละสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับลูกศิษย์เป็นแรงบันดาลใจให้แก่เพื่อนครูและสร้างคุณประโยชน์ต่อการศึกษาในประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวม สิบเอ็ด ประเทศได้แก่ประเทศบรูไน อินโดนีเซีย กัมพูชา ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ติมอร์เลสเต้ เวียดนาม และประเทศไทย โดยคัดเลือกครูได้รับรางวัลประเทศละหนึ่งคน รวม สิบเอ็ด คน ซึ่งดำเนินการคัดเลือกทุกสองปี โดยเริ่มดำเนินการครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นครั้งที่ สี่ ที่มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้ประกาศรายชื่อ ครูผู้ได้รับรางวัลพระราชทาน สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีของประเทศไทยจำนวนหนึ่งคน ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด คนในกลุ่มประเทศอาเซียนและติมอร์เลสเต ซึ่งในประเทศไทยนอกจากรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีแล้ว ก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ครูดีเด่น ที่ผ่านกระบวนการคัดเลือก และการกลั่นกรองในระดับต่างๆ ซึ่งคณะกรรมการมูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี จึงเห็นสมควรให้มีรางวัลสำหรับครูไทย รองจากรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี สาม รางวัล ได้แก่รางวัลคุณากรจำนวน สาม คน รางวัลครูยิ่งคุณจำนวน สิบหก คน และรางวัลครูขวัญศิษย์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน ซึ่งเป็นครูที่ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการระดับจังหวัด
ทีละชุดค่ะ นี่คือ